เออสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมธันธัน th นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร การ์ตูน cat นะครับผมนี่ฮะการ์ตูน cat นะครับ ไม่มีแจกนะฮะไม่มีแจกเด็ดขาดนะครับผมผมไม่แจกนะฮะ เออ นะครับอืม นี่นะครับผม อ่าที่ผมไม่สาเหตุที่ผมไม่แจกไม่ใช่ปุ๊บแจกไม่เป็นนะเพราะว่าช่องปาโต้สอนแล้วแต่ว่าก็คือ ผมอยากให้ผู้คนสร้างเองนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ นะ นะครับนะ อยากให้ทุกคนแบบสร้างกันเองนะครับ ผมสร้างแบบ เหมือนแบบเป็นตัวเองเป็นให้ให้เป็นของตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ไม่ใช่แบบไปก๊อปของเขา มานะครับ อันนี้ไม่ได้บอกให้คน เลือกโหลดของปาโต้นะ อ่ะอันนี้คือเป็นแบบผมแค่บอกว่า ถ้าคุณคุณจะโหลดตัวละครของคุณผมว่านะ ผมไม่ไม่ไปโหลดดีกว่าผมสร้างเองดีกว่าเยอะครับ เพราะว่า คือแบบ มันมันเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผมเหมือนการ์ตูน cat ของผมกับการ์ตูน cat ปาโต้ก็แตกต่างกันนะครับผมก็สร้างนะครับผมสร้างมันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนนะฮะ เออนะครับผม โอเค และนี่คือตัวละครการ์ตูน cat นะครับผมอ่ะตัวตัวตัวแรกของมันก็คือ เจ้า นี่นะครับผมปลาหมึกยักษ์นะครับคลาเคนนะครับผมนี่คลาเคนนะฮะเออไปเลยเอ้า เมื่อกี้ผมลืมปรับทีมนะครับผมขออภัยด้วยนะฮะเอาไปเลยจากการมันจะหมึกคลาเคนอ๋อการ์ตูน cat การ์ตูน cat ก็สู้ไม่ได้นะฮะ นี่การ์ตูน cat แพ้นะครับผมนี่นะซึ่งไม่เหมือนเลยอะดูนะฮะ เออไม่เหมือนนะฮะเออพยายามทำให้เหมือนที่สุดแล้วนะครับ เออเราเจอคุณธนูที่ถูกเทพเจ้าดันทำส่งมานะครับ ดู โจมตีแบบ อืม โจมตีไม่เข้าเหรอเฮ้ยยิงไม่เข้าได้ไง เราดังแบบแบบเอ้ยไม่เข้าหรอโอ้ จุดเกราะครับผม แต่ตัวนี้ยิงไม่เข้านะฮะเพราะว่าพวกนี้มันมีชุดเกราะ ยิงลองยิงสักทีหนึ่ง วิ่งวิ่งเร็วมากนะฮะ ว้ายแต่ว่าตีไม่เข้านะฮะตีไม่เข้าครับตีไปก็ตีไม่เข้านะฮะ เรื่องนี้ตัวเก้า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 นะฮะผม เออนะฮะ เจอกับตั๊กแตนนะครับผมนี่ ไอตัวนี้คนละตัวกับตั๊กแตนของปาโต้นะครับผมตัวนี้น่าจะโหดกว่าเยอะฮะ อืมเป็นน้องชายของปาโต้นะตั๊กแตนโหดของปาโต้นะเออสร้างให้มันเรื่องราวเฉยเลยนะฮะ เออนะครับผม อ่าชนะนะฮะตัวนี้ เออเจอมาเจอเจอนี่นะครับนี่คือ ไซตามะนะครับถึงแม้จะดูไม่เหมือนนะ ต่อยมันต่อยมาเร็วเออต่อยไม่เข้าครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันมันมีอันนี้เกาะกำบังนะครับอืมแต่ว่าก็ก็โดนต่อยถ้าถ้าโดนเนื้อทีเดียวก็ตายนะฮะ มาครับผมเจอกับนี่ฮะนี่นะครับผมนี่ตัวละครนี่ไปยิงมาเลยครับผม นี่หนุ่มช็อตกันนะฮะเออล้มกันไปเถอะ วิ่งไม่ไหวเลยครับ ยิงยิงไม่เข้าเลยตัวตัวนี้ถึงมันตัวของที่โกงนะเลือดเลือดก็เกณฑ์ปกติครับแต่ว่ายิงเข้ายากครับผมเพราะว่าดูดิดูผมใส่แบบนะเป็นแบบดำๆนี้นะครับมันทำให้ยิงแทบไม่เข้านะฮะ ก็การ์ตูนแคทก็ต้องยิงไม่เข้าเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เข้าแอบเข้าอยู่ครับ แต่เมื่อกี้เห็นไหมยิงไม่เข้าฮะเออนะครับ เออตายนะครับผมโจมตีแรงมากเลยนะฮะเจ้าการ์ตูนแคทผมเนี่ย นะฮะ อ่ะมาดูสาวระเบิดแล้วกันนะฮะนี่ยิงระเบิดครับผมยิงมาเลยระเบิดระเบิดตูมตายนะครับโอ้ เศษเศษกระเด็นมานะครับผม มาดูปืนทหารนะครับผมว่าสามารถยิงเข้าได้ไหมนะครับปืนทหารเอายิงมันเลยยิงมัน ยิงไม่เข้าฮะยิงไม่เข้าเลย ยิงไม่เข้าฮะ ยิงแบบไม่เข้าอ่ะไม่เข้าแบบไม่เข้าเลยนะดูเข้านิดเดียวอ่ะโอ้โหยิงไม่เข้าอ่ะเอ้ยเฮ้ยเริ่มเข้าแล้วนะฮะ เออคลิปนี้ถ้าเสียงผมแปลกๆไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะพอดีแบบ อืมเป็นขี้มูกนะเป็นแบบไม่ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะอันนี้ไม่ใช่โควิดนะไม่ใช่เป็นโควิดนะครับ เออ มาเออต่อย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  ต่อยต่อยต่อย ต่อยเลยต่อยต่อยไม่ไม่ฮะยิงยิงไม่เข้าแทบไม่เข้าวะ เออ นี่ฮะตัวนี้มาดูตัวนี้กันนะครับผมว่าตัวนี้จะวิ่งหนีทันไหมนะฮะไปเลยหนีแล้ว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 วิ่ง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 แล้ววิ่งให้เร็วที่สุด โอ้ ต่อยต่อยไม่โดนนะโอ้โห เฮ้ยมีสิทธิ์สบายนี่ฮะ เฮ้ยการ์ตูนแคทไล่ไม่ทันนะครับ โอเคการ์ตูนแคท แกต้องโดนระเบิดนะครับนี่สาวระเบิดนะอ่าแต่ผมว่านะมันมันระเบิดน้อยเกินไปนี่เอาระเบิดอีกตัวหนึ่ง โอ้ ไม่เป็นไรว่ะ อ๋อ ผมเอาระเบิดออกออกก่อนนะครับเพราะมันไม่ได้เกาะนะตัวนี้ damage แรงมากครับผม ตูมแรงแบบแรงกว่าระเบิดปกติฮะตัวสาวสาวนักระเบิดเนี่ยนะครับแรงแบบแรงมากนะครับนี่ฮะเจอกับทีเล็กนะครับผมที่มนุษย์จับมานะฮะนี่นะครับมีอาวุธแบบครบมือนะเออไม่ใช่ครบมือครบหัวนะครับผมเออนะ แล้วผมก็จะขอใส่ปืนไฟมาโอเคแค่นี้ฮะไปเลย ไปดึงมันพ่นไฟพ่นไฟเออพ่นไฟไป เออปืนไฟโจมตีแรงมากครับผมผมขอรับประกันเลยปืนไฟโจมตีแรงมากนะฮะแล้วก็แหลกด้วยนะฮะเออนะครับผม เอาละต้องเจอกับนี่ฮะนักเลงกับนักมวยนะครับรวมมือกันนะครับ จริงสองพวกสองตัวนี้มันไม่ถูกกันนะครับผมเออ เอาตีไม่เข้าฮะต่อยไม่เข้าตีไม่เข้าฮะเข้าเข้าอยู่นะฮะ เข้านิดเดียวฮะตีไม่เข้าฮะตีแทบไม่เข้าครับผมเข้านิดเดียวนั่นคือตีหลายๆคนนะครับตีแทบไม่เข้าอ่ะโอ้โหดูดูนะแต่ว่าการ์ตูนแค่โจมตีเบานะฮะ เออเมื่อกี้บุกโจมตีแรงตกลงโจมตีอะไรเออโจมตีเบานั่นแหละครับแต่ว่าถึกนะครับนี่มันไม่ถึกหรอกแค่มัน โจมตีแทบไม่เข้านะฮะ เออเอานี่แล้วกันนะครับหัวหน้าเผ่ามนุษย์ยุคอนาคตนะครับ ไม่ยิงมาเลย ตูม ปูมนะครับใครเจอระเบิดนี้ก็ต้องจำเป็นต้องตายทุกรายเลยนะฮะ ถึงเวลาของข้าที่ข้าต้องออกโรงแล้วสินะ เอ้ยไม่ได้เจอกันนานเลยนะมังกัน แกหลุดมาได้ไงวะข้าสั่งข้า ส่งแกไว้ น้อยฉันเฮทำงานไม่ดีเลย ฮะ ไม่ใช่ ไซเลนเฮดมันตายไปแล้วข้าฆ่ามันเองมันตายไปแล้วนะเฮ้ แกจะเป็นรายต่อไปแกจะเป็นแต่ฉันจะไปจะฉันจะไม่ปล่อยแกแล้ว ว่าแก จะไม่ปล่อยให้แกอยู่แล้วจะฆ่าแกวันวันนี้แหละ ดูแหลกมากเลย นะเมื่อกี้แหลกมาก โอเคผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นการ์ตูนแคทนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ารับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับซึ่งวันนี้ผมก็เล่นแต่เผ่ามนุษย์นะครับนี่เห็นไหมไม่เล่นเผ่าอื่นนะวันนี้เล่นดูเล่นน้อยเนาะเพราะพอดีผมเล่นแต่เผ่ามนุษย์ยุคอนายุคปัจจุบันนะครับผมเออทีหลังก็จะเล่นแบบให้ให้แบบเยอะๆกว่านี้ครับ อ่าโอเคก็ ขอให้สนุกกับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อยากดูคลิปใหม่เร็วๆอยากให้แจ้งเตือนแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วถ้ามันไม่แจ้งเตือนให้ยกเลิกติดตามแล้วก็ติดตามใหม่นะครับแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับผมแล้วก็ถ้าแชร์แชร์เพื่อนๆดูดูนะครับแล้วเพื่อนๆคนไหน ที่ที่เพื่อนๆคนไหนที่คุณส่งแล้วเขายังไม่ได้กดติดตามช่องผมบอกให้เขากดติดตามด้วยนะครับผมโอเคก็ ประมาณนี้ครับอย่าลืม เออไม่อยากโอเคก็บ๊ายบายครับบาย see ya.